ผัก 4 ชนิดกับไข่ไก่ 2 ฟอง มีไม่กี่ขั้นตอนทำอาหารไม่เป็นก็อร่อยได้ ขั้นตอนแรกก็ปอกเปลือกแครอทแล้วจากนั้นก็ทำการขูดให้มีลักษณะเป็นเส้น พร้อมกับขูดฟักทองให้มีลักษณะเป็นเส้นเหมือนกัน หั่นต้นหอมเป็นฝอยใส่ลงไปในชาม เตรียมผักกาดเขียวน้อยใส่ลงไปในชามเช่นเดียวกันค่ะ เมนูนี้เราจะใช้ไข่ไก่ 2 ฟองนะคะ ตอกลงไปในชามที่มีผัก 4 ชนิด แล้วก็คนๆๆให้เข้ากัน ตั้งกระทะให้ร้อน ทาน้ำมันรำข้าวลงบนกระทะ นิดเดียวพอนะ ไม่ต้องทาเยอะค่ะ เทส่วนผสมทั้งหมดลงกระทะ รอสักพักประมาณ 15 วิ ให้รีบพลิกไข่อีกด้านลงไปได้เลย ไม่งั้นไข่จะไหม้แน่นอน ทำแบบนี้สัก 2 รอบพอแล้วค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับเมนูเพื่อสุขภาพมื้อเบาๆ ตัดแบ่งออกเป็น 4 ชิ้น ผักที่ใส่ลงไปในเมนูนี้อย่างฟักทอง แครอท ต้นหอม ผักกาดเขียวน้อย ล้วนมีวิตามิน เกลือแร่ และสารอาหารต่างๆ ที่จำเป็นต่อร่างกาย ที่สำคัญก็คือเต็มไปด้วยกากใยอาหาร ซึ่งจะช่วยให้ระบบขับถ่ายทำงานได้ดี แล้วก็ลดความอยากอาหารลงด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ